ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะมาสอนทำกิจกรรมต่างๆ3 กิจกรรมท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นดูคลิปให้จบแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
ก็ รับไปเลยคุณผู้ชมครับท่าสวัสดีนี้โอ้หน้าจอเลยคุณผู้ชมครับนี่ ก็แลกปืนนะ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ โจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาท่านผู้ชม 2-3 กิจกรรมด้วยกันท่านผู้ชมครับก็ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ก็มาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยท่านผู้ชมครับก็ เป็นกิจกรรมตู้อีโวท่านผู้ชมขอเช็คกับเผื่อมีอะไรมาท่านผู้ชม ก็กิจกรรม2ฟรีท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วท่านผู้ชมครับก็นี่เลยท่านผู้ชม login วันนี้รับไปเลย5อันท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่ครับ login รับท่าสวัสดีแล้วท่านผู้ชมครับเอ้ยผมลืมแคปหน้าจอไว้หน่อยท่านผู้ชมครับเผื่อไว้ทำปกนิดนึง ก็ รับไปเลยท่านผู้ชมครับท่าสวัสดีนี้โอ้ได้ท่านผู้ชมอะไรเนี่ยไม่ได้เลย ก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปใส่ท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่สามารถแลกเลยท่านผู้ชมครับคือแลกปืนได้แล้วว่าจะแลกอะไรท่านผู้ชมโหแบบ เอาจริงท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเลยท่านผู้ชมครับนี่ ก็แลกปืนท่านผู้ชมครับสามารถรับปืนฟรีได้แล้ววันนี้สำหรับใครที่เก็บครบแล้วท่านผู้ชมผมก็จะแลกเป็นทอมสันนะท่านผู้ชมถามว่าทำไม มันเป็นตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าโอเค stack คือมันอัตรายิงหนึ่งท่านผู้ชมครับแล้วก็การเก็บโทเค็นในวันนี้ก็จะง่ายขึ้นท่านผู้ชมครับก็คือแบบว่าเนียนป่ะ ลงเล่นนะท่านผู้ชม15ทีรับไปเลย2อัน30ทีรับไปเลย2อันแล้วก็60ทีรับไปเลย2อันแล้วก็120ทีรับไปเลย2อันแล้วก็180ทีรับไปเลย4อันท่านผู้ชมครับรวมๆวันนี้5แล้วก็อันนี้2 4 6 8 10 2 12 17ท่านผู้ชมว่าวันนี้ก็แจก17อันเลยท่านผู้ชมครับก็คือมีโอกาสได้แน่นอนถ้าใครเล่นวันนี้ก็คือก็สามารถมาแลกนี่ได้อีกท่านผู้ชมไม่หินผลึกท่านผู้ชมครับผมก็จะมาแลกหินผลึกกันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยลงไปเล่นท่านผู้ชมแล้วก็เอามาแลกหินผลึกกันท่านผู้ชม แล้วก็แคน โอเคเฮ้ยยังได้ชิ้นส่วนความจำอีกแล้วเนี่ย อ๋อไม่ขอนะท่านผู้ชมครับก็ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับ แค่เราทำยอดได้ ซะงั้น แต่ผมก็ไม่ได้เข่งอะไรนะจริงๆผมไม่ได้บังคับด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าทำได้ ผมไม่ได้เข่งแต่ผมไป stream ไงผม stream ในเพจเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม stream เพจแล้วนะก็เลยว่าเอ้ยทำให้ว่าเอ้ยมียอดอะไรเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมครับก็ตามนั้น ของฟรีก็รับกันไปที่เรียบร้อยท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวนี่โอ้โหบัตรสร้างห้อง โอเคท่านผู้ชมครับตอนแรกผมว่าจะมาสุ่ม ไอชุดนั้นให้ดูท่านผู้ชมครับแต่ว่า รับรายการของฟรีก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมนี่กิจกรรมตามเพื่อนกลับมาแล้วท่านผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดเพื่อนเราที่ตามกลับมาคือเป็นคนที่ไม่เล่นนานท่านผู้ชมครับไม่เล่นใน ID นานมากประมาณว่า คือไม่เล่นนานจริงอะใส่ ID เราท่านผู้ชมครับก็คือแบบว่าเขาใส่ ID ว่าเราเป็นคนเชิญเขากลับมาท่านผู้ชมมันจะมีช่องให้ใส่ ID สำหรับคนที่ไม่เล่นนานเกินแบบว่ายังไง ไม่เล่นเป็นระยะเวลานานจะสามารถชวนกลับมาเล่นได้ท่านผู้ชมก็คือง่ายว่าถ้าคนที่ไม่เล่นนานอะใส่ UID เราท่านผู้ชมเราก็จะได้รับเป็นตั๋วไดมอนด์5ใบแล้วก็ได้กล่อง1กล่องชมลุ้นคิตตันท่านผู้ชมครับกล่องสงกรานต์แม็กท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนเชิญถ้าเกิดมีคนใส่คำเชิญเราท่านผู้ชมครับ3คนเราก็จะได้รับตั๋วปืนอีก5ใบแล้วก็ได้รับกล่องอีก3กล่องท่านผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดมีคนใส่คำเชิญเรา5คนเราจะได้รับตั๋วไดมอนด์10ใบท่านผู้ชมแล้วก็ได้กล่อง ศาสตร์กระเซ็นนะผู้ชมไปอีก5กล่องผู้ชมรวมแล้วจะได้ทั้งหมด9กล่องผู้ชมครับกับตั๋วอีกประมาณ 15-20 ใบผู้ชมครับก็ นั่นแหละผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้เฮ้ยแล้วใส่ยังไงครับพี่กิจกรรมนี้อยู่7วันผู้ชมครับก็คือเราต้องมี ID ที่ว่าไม่เล่นนานก่อนผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมไปรีวิวกิจกรรมนี้ก่อนละกันสำหรับใครที่เอ้ย ID ที่ไม่เล่นนานเนี่ยต้องทำไงครับ ID แบบไหนครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างสำหรับ ID ที่ไม่เล่นนานผู้ชมครับก็ แป๊บนึงผมขอคัดลอก UID ผมก่อนถ้าเกิดท่านผู้ชมมี ID ที่ไม่เล่นนานแล้วไม่รู้จะใส่ UID ใครใส่ UID พี่ก็ได้นะครับ <laughs> จริงๆก็เดี๋ยวพี่ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรางวัลของคนที่ไม่เล่นนานผู้ชมครับผมรับหลายรอบแล้วเพราะว่า
เล่นนานแล้วเปลี่ยนตัว
ID นี้ผมไม่ค่อยเล่นจริงผู้ชมครับใครที่แบบว่าไม่เล่นนานแล้วกลับมาก็จะมีแบบว่าเนี่ยคือเขาจะมีของแบบว่ามาล่อท่านผู้ชมให้แบบเอ้ยกลับมาเล่นเถอะอะไรอย่างงี้ผู้ชมครับก็ รับไปด้วยผู้ชมครับก็รับไปก็ได้ผู้ชมครับแล้วก็รับของหมดอะไรเนี่ยเอ้ยได้อะไรบ้างเนี่ยเอ้ย แล้วก็มาดูผู้ชมครับนี่ ล็อกอินรับได้ด้วยผู้ชมครับคือสำหรับคนที่ไม่เล่นนานเข้ามาตอนนี้ผู้ชมสิทธิพิเศษ อันนั้นระดับ rank Gold เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วก็ก่อนจะไปใส่ UID ผู้ชมครับมารับของก่อนนี่โทเค็น5อันอันนี้ไม่เท่าไหร่ผู้ชมถ้าสวัสดี เข้าตอนนี้ได้ถ้าสวัสดีฟรีผู้ชมครับ รับไปดิรออะไรผู้ชมครับหลังจากเข้ามาแล้วผู้ชมเอาแล้วครับอันนี้คือ มีการ re-rank ผู้ชม ผมไม่ได้เข้าเล่นนานจริงตัวนี้ โอเคผู้ชมครับหลังจากที่เราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยผู้ชมครับก็ให้เข้าไปที่ เพื่อนเหมือนเดิมผู้ชมครับแล้วกดไปที่เนี่ยตามกลับมานี่เห็นเปล่าสำหรับคนที่ไม่เล่นนานจะได้เป็นหน้านี้ผู้ชมก็คือว่าถ้าเราใส่ UID ของคนที่ว่าตามเรากลับมาคือถ้าน้องไม่รู้ใส่ UID ใครก็อย่างที่บอกว่าใส่ UID ผมก็ได้ผู้ชมครับก็ แล้วแต่ผู้ชมครับถ้าเกิดใครใส่ให้ก็จะขอบคุณมากผู้ชมนี่ครับ UID ผมก็คือ540796516ผู้ชมครับใส่ UID เข้าไปปุ๊บนี่ครับกดตกลงป้าบเรียบร้อยเราก็จะรับกล่อง3กล่องพร้อมกับตั๋วเลยตั๋วปืนผู้ชม5ใบเรียบร้อยผู้ชมได้แล้วเห็นปะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยไม่เล่นนานก็จะได้อย่างนี้ผู้ชมครับก็คือพอได้มาปุ๊บได้ตั๋วมา5ใบแน่นอนผู้ชมครับมีตั๋วแล้วทำไงผู้ชมสุ่มดีครับเอ้ยรออะไรจังหวะนี้ไม่เล่นนานอะไรจะออกอุ๊ยอ้าวได้ถาวรมาเฉย เฮ้ย เป็นไงผู้ชม ขลังมากคือแบบ เหมือนกับว่าเขาเอาใจคนที่ไม่เล่นนานแบบว่ากลับมาให้กลับมาเล่นผู้ชมครับเราก็ ตั๋วฟรีผู้ชมครับสุ่มไปเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้า ID นี้ มีอะไรผมก็สุ่มไปหมดผู้ชมครับสุ่มตั๋วให้หมดเอ้ยเพชรไม่มีไม่ใช้ อันนี้เหลือ2ใบผู้ชมเผื่อจะออก เฮ้ยได้หมวกถาวรมาใบหนึ่งว่ะ เฮ้ยเอาใจคนไม่เล่นนะเนี่ยเหมือน GM จะเอาใจคนที่ว่าไม่เล่นนานชมครับ ส่วนนี้โอ้มีเงิน60,000อันนี้คือ ID ที่เคยโด่งดังของผมเองคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยขอสุ่มอันนี้ไปให้เสร็จก่อนนี่มาแล้ว โอเค โคตรเอาใจคุณผู้ชม รหัสที่เล่นทุกวัน ล่อไป100 กว่า รหัสที่ไม่เล่นเลย22ใบออก ก็คิดดูแล้วกันคุณผู้ชมครับว่าคือ มาตรฐานนะคุณผู้ชม มาตรฐานคืออะไร แล้วได้ถาวรมาหนึ่งกระบอกด้วยโอ้โหแบบ เกิน โอเคคุณผู้ชมครับเราก็ไปลุ้นเพชรกันดีกว่าดูซิว่ารหัสที่ไม่เล่นนานเงี้ยเขาเอาใจขนาดเนี้ยมันจะได้เพชรไหมคุณผู้ชมโอ้โหเพชร30,000คุณผู้ชม เกินโอ้โหเพชร30,000เปิดไปดิเฮ้ยถ้าเพชร30,000ออกนี่ผมร้องไห้คุณผู้ชมแบบว่านี่เนี่ยโอ้ไม่ได้เพชรคุณผู้ชมครับได้แต่ตั๋วความทรงจำคุณผู้ชมไม่เป็นไร นึกว่าจะได้เพชรสัก30,000คุณผู้ชมครับก็เป็นตัวไก่อีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมครับที่ผมเก็บไว้นานมากคุณผู้ชมตัวนี้ดอง คือเป็นตัวสร้างช่องนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าติดตามช่องผมมานานจะรู้คุณผู้ชมว่าตัวนี้คือตัวสร้างช่องผมจริงถามว่าทำไมถึงเรียกตัวสร้างช่องครับพี่ก็คือมันคือตัวที่แบบว่า ริเริ่มนะคุณผู้ชมครับคือริเริ่มก่อนจะมี ช่อง pjtpe คุณผู้ชมคือเป็นตัวที่ทำให้ช่องดังคุณผู้ชมครับทันกิจกรรมโพลิงด้วยเป็นตัวไก่ แต่ด้านมีชุดโพลิง ซึ่งตัวหลักไม่มี ก็คิดเอาแล้วกันคุณผู้ชมครับ ตัวไก่มี ตัวหลักไม่มีแต่ไม่มีแคนอยู่คุณผู้ชมตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่แคนไหนคุณผู้ชมครับก็คือเป็นสายว่า สายซุ่มเงียบคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ แลกไปดิ รออะไรคุณผู้ชม แลกของไปเรื่อยคุณผู้ชมครับก็คือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยมีตั๋วพวกนี้อยู่เขาให้มาแลกครับคุณผู้ชมครับเราก็แลกไปคุณผู้ชมครับ เพราะเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้อะไรคุณผู้ชมครับก่อนที่เขาจะเอาออกคุณผู้ชมครับแลกเป็นตั๋วรวมไว้คุณผู้ชมเพื่อให้เราไว้ใช้แบบว่ายาวๆคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมก็รีวิวรหัสไก่ที่เพิ่งกลับมาคุณผู้ชมครับเพิ่งเอามา login แค่นี้คุณผู้ชมครับถามว่าชุดเยอะไหมก็ ตัวไก่คุณผู้ชมครับไม่ต้องคิดแล้วมาครับตัวไก่ครับคุณผู้ชม ไก่จริงๆไก่แบบ ไก่ยังไงไม่รู้ ไก่ยังไงครับเนี่ย นี่คือตัวไก่ของผมครับคุณผู้ชม สาบานได้ว่าคือตัวไก่จริงๆ ไก่ไหมล่ะ ไก่ไหมครับ นี่คือตัวไก่ที่สาบานได้ว่ามันคือตัวไก่ ที่ไม่ค่อยจะเติมเลยแทบจะไม่เติมคุณผู้ชมตัวไก่ตัวไก่ หลักๆส่วนใหญ่ในรหัสนี้จะเป็นของฟรีคุณผู้ชมครับชุดผู้ชายก็มีนะครับไม่ได้มีแต่ชุดผู้หญิงแต่คือแค่ไม่ได้หยิบมาใส่ให้ดูเฉยๆ ตัวไก่ ตัวไก่คุณผู้ชม บัตรสร้างห้องเอ้ยบัตรเปลี่ยนชื่ออีก มันตัวไก่จริงๆคุณผู้ชมครับบอกเลยไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุยคุณผู้ชมครับ ไก่ ตัวไก่ผมนี่แบบ จริงๆไม่อยากจะอวดคุณผู้ชมครับผมไม่ได้อวดคุณผู้ชมนี่ตัวไก่จริงๆคุณผู้ชมเนี่ยปืนถาวรคุณผู้ชม ถาวร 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 แล้วก็ถาวร ถาวรครับ ถาวรด้วย อันนี้ก็ถาวร มันคือตัวไก่ ถาวรที่ได้มาเมื่อกี้ ถาวร อิมะไฟ มันคือตัวไก่คุณผู้ชม มันคือตัวไก่ มันคือตัวไก่จริงๆนะตามนั้นคุณผู้ชมครับว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเอ้ย มีรหัสเหลือๆก็ใส่พี่หน่อยคุณผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับจบไปเพียงเท่านี้เอ้ยอย่างเดี๋ยวพี่พากลับไปดูตัวหลักก่อนคุณผู้ชม กลับมาที่ ID หลักนะคุณผู้ชมครับแล้วก็กดเข้าไปที่เดิมคุณผู้ชมนี่เมื่อมีคนใส่ ID เราคุณผู้ชมครับหนึ่งคนก็จะเป็นประมาณนี้เราจะได้ตั๋ว diamond มา5ใบแล้วก็ได้กล่องมา1กล่องคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อกี้หมอตัวไก่ใส่ผมมาแล้วตอนนี้ผมเหลืออีก4รหัสที่ว่ายังไม่มีคนใส่ให้คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครใจดีมีรหัสเหลือ ใส่พี่หน่อยกันคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เพชรรออยู่ถ้าได้เพชรพี่แจกแน่นอนแล้วก็เอ้ยวันนี้วันเสาร์ใช่ป่ะ กิจกรรมแจกบัตรไกหน้านี่ เอาไว้กิจกรรมสุ่มอีโวแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ลงตอนเที่ยงกิจกรรมแจกบัตรไกหน้าก็รอดูกิจกรรมตอนเที่ยงคุณผู้ชมครับใครอยากได้บัตรไกหน้าฟรีรอตอนเที่ยงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปทำคลิป แจกบัตรไกหน้าอีกทีตอนเที่ยงนะครับคุณผู้ชมก็เอาว่า คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมเยอะแล้วคุณผู้ชมไม่รู้จะเอาอะไรต่อคุณผู้ชมครับส่วนตู้ diamond ผมสุ่มไปยัง ผมสุ่มไปแล้วผมได้ไปแล้วนี่ชุดนี้ผมไม่สุ่มแล้วคุณผู้ชมครับ ตามนั้น โอเคคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมคลิปนี้มาสอนรับของฟรีหลายๆอย่างก็อย่าลืมมารับกันนะคุณผู้ชมครับ ไปละบ๊ายบาย